เหมือนเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณหรืออยากจะสื่อสารอะไรกับคุณแต่ว่าเขาอาจจะยังสื่อสารไม่หมดหรือบางคนอาจจะไม่เคยพูดอารมณ์ความรู้สึกอะไรกับคุณเลยก็ได้เขาอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ไม่สบายใจแต่เขาไม่กล้าพูดกับคุณนะถ้าถามว่าต้องทำยังไงให้ความสัมพันธ์มันดีต้องบอกว่าต้องกล้านะคะที่จะ คุยกัน นะไม่ปิดหูปิดตา หากรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้ความสัมพันธ์มีปัญหาอะไรรู้สึกไม่สบายใจตรงไหน นี่คือสิ่งที่ต้องจัดการต้องหันหน้าเข้าหากันคุยกันเปิดใจใช้ เหตุผลไม่ใช้อารมณ์เป็นพื้นที่สบายใจให้กันและกันรับฟังกันให้มาก ฟังเพื่อเข้าใจฟังเพื่อที่จะรับรู้อารมณ์ความรู้สึกและหัวจิตของหัวใจของเขาอย่างดีที่สุดแล้วคุณจะได้เข้าไปอยู่ในหัวใจเขาได้รู้ว่าเขารู้สึกยังไงและคิดอย่างไรกับคุณเกิดว่าคุณฟังเขาแล้วก็เถียงทันที มันจะกลายเป็นว่าเขาจะไม่พูดอะไรกับคุณอีกเพราะคนคนนี้บางทีเขาไม่พูดกับคุณหมดนะรู้สึกอะไรก็ไม่พูดเก็บอารมณ์ความรู้สึกไว้ แต่ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณเนี่ยต้องบอกว่ายังดีอยู่นะดีอยู่แต่บางครั้งบางทีมันอาจจะมีอารมณ์น้อยอกน้อยใจคิดมากกังวลใจอะไรบางอย่างแค่นั้นเอง นะคะเออแต่ความรักยังมีอยู่เต็มหัวใจเนาะเพราะฉะนั้นแล้วมีอะไรก็ลองหันหน้าเข้าหากันคุยกัน